สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูนากันอีกแล้วนะคะ หนูนาก็จะอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นะคะหนูนามาพร้อมกับรถครอบครัวคันนี้เลยค่ะ รถ Honda นะคะ Mobirio นะคะ 1.5 RS นะคะ ปี 2019 ค่ะ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปชมนะคะว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วนะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ยางได้ยางปี 18 นะคะ แม็กขอบ 15 นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ สลับกับสีของตัวรถนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์มาแล้วรอบคันนะคะ สวยงามดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับรถ 7 ที่นั่งคันนี้นะคะ Honda Mobirio นะคะ เดี๋ยวดูรอบๆนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีริ้วรอยกันเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวหนูนาพาไปชมภายในกันบ้างค่ะ ว่าภายในเป็นยังไงกันบ้าง ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ คันนี้ได้จอ LED มาแล้วนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ กระจกด้านข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้าค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะคันนี้ แล้วก็ยังมีในส่วนของด้านหลังอีกนะคะ นั่งได้ 7 ที่นั่งนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ ทั้งหมด 11 จุดนะคะสำหรับรถคันนี้ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็ตกแต่งด้วยสปอยเลอร์มาแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะคันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการขนของก็สามารถพับเบาะไปได้นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะยางอะไหล่ครบนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตแต้มสีนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คานเป็นคานเดิมนะคะน็อตไม่มีรอยขันเลยนะคะคันนี้ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ บอกได้เลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำกับสีกอไม้มาแน่นอนค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ กันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ คันนี้นะคะก็สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรืออาชีพค้าขายนะคะ และเพชรยนต์เราขายอยู่ที่ราคา 575,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ หากท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาหนูนาโดยตรงได้ที่เบอร์ 0917614568 นะคะ หรือเข้ามาพบหนูนาและดูรถจริงได้ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ วันนี้นะคะ หนูนาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูนาด้วย หนูนาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ